ร่วมกับ ทาทามอเตอร์สประเทศไทย เวที คนเก่ง
สวัสดีครับพบกับการแข่งขันตอบคำถามทั้งความรู้ในห้องเรียนความรู้ทั่วไปและความรู้ภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับกับเวทีคนเก่ง The Champion ครับที่เปิดโอกาสให้น้องๆระดับมัธยมศึกษาครับมต้นหนึ่งคนมปลายหนึ่งคนรวมทีมแล้วสมัครมาเลยนะฮะจากทั่วประเทศเลยมีโอกาสจะมาแข่งขันกับเพื่อนที่อยู่ต่างภูมิภาคกันต่างโรงเรียนกันนะครับเพื่อหาแชมป์ในปลายปีครับและสองทีมวันนี้ครับที่สมัครเข้ามาแข่งขันเหมือนกับน้องๆที่ชมอยู่ถ้าอยากสมัครเข้าร่วมแข่งขันก็สมัครมากันได้เลยนะครับเพราะนี่เขาสมัครกันมาก่อนแล้ววันนี้มาแข่งขันกันสองทีมวันนี้จากโรงเรียนไหนบ้างไปชมกันเลยครับ
ทีมที่หนึ่งสองสาวคนเก่งโรงเรียนกนสูตรศึกษาลัยจังหวัดสุพรรณบุรีที่พกพาเกรดเฉลี่ย สี่จุดศูนย์ศูนย์ มาสู้พบกับทีมที่สองสองสาวโรงเรียนสตรีวัดมหาพฤฒารามกรุงเทพที่มีความเก่งและรอบรู้ไม่แพ้กันใครจะได้แชมป์ไปครองไปลุ้นกัน
วันนี้ครับผู้เข้าแข่งขันสตรีล้วนนะฮะจากสองโรงเรียนครับกนสูตรศึกษาลัยและก็สตรีวัดมหาพฤฒารามครับอ้าวเตรียมตัวมาแข่งขันวันนี้นี่ทำอะไรมาบ้างยังไงบ้างฮะ
ก็ดูย้อนหลังอะค่ะ
ดูย้อนหลังดูอะไรย้อนหลังฮะ
ดูรายการเนี้ยค่ะ
อ๋อเลยครับ
ค่ะ
ไปหาดูดาวน์โหลดมาดูอะไรแบบนี้ฮะหรือดูทางทีวีอินเทอร์เน็ตโอ้โหเตรียมมาเป็นอย่างดีเป็นไงครับเขาเตรียมมาอย่างนี้ของเราเตรียมยังไงฮะ
ดูทางอินเทอร์เน็ตอะค่ะ เหมือนกันค่ะ แต่ว่าพักผ่อนให้เพียงพอด้วยค่ะ
อ้าวเขาอาจจะเตรียมจนไม่มีเวลานอนแต่เราพักผ่อนมาเพียงพอด้วยโอ้โหอ้าวลองดูครับว่าฝ่ายไหนจะเป็นแชมป์ประจำสัปดาห์นะครับช่วงแรกก่อนครับภาพปริศนาผ่าพิศวงครับ
ช่วงภาพปริศนาพาพิศวง
มีภาพทั้งหมดหกภาพครับที่น้องๆจะต้องเลือกโดยการแย่งกันกดนะครับใครกดปุ่มได้ก่อนจะได้เลือกภาพครับ เอามือไว้ข้างลำตัวนะครับพร้อมนะครับกดครับ ได้ไปก่อนครับสตรีวัดมหาพุทธารามภาพไหนครับกองเชียร์เชียร์เลยภาพไหนครับ
เฮ้ยหลีกนะ ไม่หลีกนะ
ภาพไหนครับ
ฮอกกิ้งเด็กค่ะ
ภาพอะไรครับ
สะพานโกลเด้นเกตค่ะ
สะพานโกลเด้นเกตเคยไป
ไม่เคยค่ะ
อ๋อไม่เคยนะฮะ คำถามอยู่ตรงนี้ครับ สะพานโกลเด้นเกต ทาสีโครงสะพานด้วยสีอะไรครับ
น่าจะเป็นสีทองหรือเปล่าคะ
น่าจะเป็นสีทองเพราะอะไรครับ
เพราะว่าจากชื่อโกลเด้นนะคะแปลว่าทองอะค่ะ
อ๋อ กองเชียร์ว่าไงครับคำตอบที่
เร็วค่ะ
ผิดครับ ไม่ใช่สีทองครับอ้าวโอกาสกลับมาที่กนสูตรศึกษาลัยครับสิบห้าวินาทีเช่นเดียวกัน
จากที่เห็นจากภาพเนี่ยค่ะก็คิดว่าน่าจะเป็นสีแดงค่ะ
ครับ สีแดงครับคำตอบที่ ถูกต้องครับสามสิบคะแนน โอ้ เป็นคำถามหลอกนะฮะนี่จริงๆแล้วเป็นคำถามหลอกจริงๆคำว่า golden หมายถึงความรุ่งเรืองอลังการมากกว่านะฮะสะพานนี้สร้างทอดข้ามปากอ่าวทางตอนเหนือของซานฟรานซิสโกกับมารินเคาน์ตี้รัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาครับทาสีโครงสร้างสีแดงครับภาพที่สองครับเอามือไว้ข้างลำตัวนะฮะ กดครับเช่นเคยครับ สตรีวัดมหาพุทธารามนะครับเลือกภาพไหนครับกองเชียร์เชียร์ได้เลยภาพไหนครับ
ไม่ดิ ไม่ได้ไม่ได้
เอาทอทอทอค่ะ
ครับ ภาพอะไรฮะรู้ไหมฮะ
ไม่ทราบค่ะ
ทราบค่ะ
นี่เป็นปากทางเข้าถ้ำแก้วโกมลแห่งอำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ มีผลึกแคลไซต์สวยงามที่สุดของไทยครับ คำถามไม่ได้เกี่ยวกับถ้ำเลยแต่เกี่ยวกับจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ อำเภอใดในจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่มีชื่อเสียงโด่งดังฮอตฮิตที่สุดในปัจจุบันครับ สิบห้าวินาทีครับอำเภอใดครับ
อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ
อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนเคยไป
ไม่เคยค่ะยัง
ไม่เคยอีกแล้วนะฮะอำเภอปายเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับสามสิบคะแนน อำเภอปายนี่สวยงามที่ที่ว่านักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติก็ชื่นชมนะครับถ้ามีโอกาสลองไปเที่ยวกันนะครับภาพสุดท้ายครับภาพที่สามใครจะได้คะแนนข้อนี้ไปมือไว้ข้างลำตัวนะครับ กดครับ อือหืออ้าวกองเชียร์เชียร์หน่อยภาพไหนครับเลือกเลยครับ
พาพาไหม ไม่ออก
ภาพไหนครับ ภาพไหนดีภาพไหนดี
ทาทาค่ะ
ภาพอะไรฮะ
ตลาด ตลาดน้ำค่ะ
ตลาดน้ำที่รู้ไหมฮะ
ราชบุรีหรือเปล่าคะ
ราชบุรีตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะครับเคยไปไหมฮะ
ค่ะ ไม่เคยค่ะ
ไม่เคย ยุคนี้ครับก็มีตลาดน้ำจริงๆก็เกิดขึ้นเยอะเลยทีเดียวหลายที่นะครับแต่คำถามจะอยู่ตรงนี้ครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ครับมีตลาดแห่งหนึ่งในประเทศไทยได้รับรางวัล อนุรักษ์ดีจากองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโก รู้ไหมครับตลาดที่ได้รับรางวัลอนุรักษ์ดีคือตลาดใดครับสิบห้าวินาทีครับ
ก็ เคยได้ยินมาค่ะ ตลาดนี้พักนี้ได้ยินบ่อยมากก็ตลาดน้ำอัมพวาค่ะ
เป็นคำตอบที่ ผิดครับ โอกาสไปที่สตรีวัดมหาพุทธารามครับ ตอบว่าอะไรครับ
ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งค่ะ
อยู่ไหนฮะ
อยู่พระประแดงค่ะ
เป็นคำตอบที่ ผิดครับ
แป
โอ
ว้
แปวเลยนะฮะเป็นตลาดสามชุกร้อยปีตั้งอยู่ริมแม่น้ำท่าจีนอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี บ้านตัวเองเลยกันสูตร เคยไปไหมฮะสามชุก
เคยไปค่ะ
โอ้โหแต่ไม่รู้ว่านั่นแหละได้รางวัลนะครับเป็นตลาดที่มีการติดต่อค้าขายและเปลี่ยนสินค้าที่สำคัญในอดีตเพราะแม่น้ำท่าจีนเป็นแม่น้ำสายเดินเรือสายหลักเชื่อมจังหวัดต่างๆในละแวกนั้นก็คือสุพรรณบุรีชัยนาทนครปฐมสมุทรสาครเนี่ยเชื่อมเข้าไว้ด้วยกันครับจบรอบนี้นะครับรอบแรกคะแนนเสมอกันอยู่ที่สามสิบคะแนนครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อในช่วงปุจฉาภาษาไทยครับ ความรู้ภาษาไทยมีอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนนให้